เชย เก่า ไม่ทันสมัย ไม่เท่ ไม่แฟชั่น ใส่แล้วมันไม่เท่อะทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่รอดมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
สิ่งที่เรากำลังจะปั้นขึ้นมาเลยครับกำลังมีคนเนี่ยมาทำเหมือนเราทุกอย่างเลย แล้วก็มีทุนที่มากกว่า มีกำลังที่มากกว่า เราเดินสายเราโดน reject เยอะมากนะครับในการนำเสนอ ไม่ใช่ว่าเราแพ้นะ เราแค่พ่าย
ตั้งแต่ 70 ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ คือมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยอ่ะทุกอย่างเนี่ยบีบคั้นมาทำให้เราอ่ะตัวเล็กลงไม่สามารถไปไหนได้ ถ้าเปรียบเทียบว่าเป็น underdog เปรียบเทียบว่าเป็นสุนัขจรจัดเนี่ยเราอาจจะไม่มีบ้านอยู่ละเราก็จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนหาทาง
เพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้ สิ่งที่ท้าทายมากๆ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราพยายามจะตีตลาดออนไลน์ครับมันค่อนข้างลำบากกับเรา แล้วก็ยากกว่าเราในการที่เริ่มต้น แล้วก็พยายามมีทีมที่พร้อมในการที่จะบุกตลาดออนไลน์อย่างจริงจัง พอเรามีความเป็น underdog เนี่ยเราหยุดวิ่งไม่ได้เลย
Mission ของเราที่เชื่อว่าแบบ SME ไทยต้องไปต่อได้ คือทุกคนที่ขายของวันนี้เรากำลังสู้เพื่อคนไทย มันมีประโยชน์กับประเทศ มันยิ่งใหญ่จริง MyCloudFulfillment ครับบริษัทเราเป็นคลังสินค้าสำหรับคนที่ขายของออนไลน์นะครับผม คนขายของเนี่ยเอาของมาเก็บกับเรา เราก็จะมีระบบเชื่อมต่อช่องทางขายนะครับแพ็คของให้เชื่อมต่อข้อมูลให้ดูดออเดอร์ให้
จุดที่เราไม่ถนัดเราไม่ต้องทำ MyCloud สามารถจัดเรื่องโกดังสินค้าได้ เราก็ให้ MyCloud ทำเมื่อถนัดกับถนัดมาแมทกันเนี่ยฮะมันก็ สำเร็จ
สิ่งที่ MyCloud ช่วยเราเนี่ยไม่ใช่แค่ professional service แต่ว่าเหมือนเป็น partner ที่เหมือนเป็นมือขวาทางทีม tech ฉะนั้นเขาไม่ใช่แค่แพ็คของส่งของ แต่ว่าทุกๆแคมเปญที่เราทำเลยครับเขาสามารถที่จะเข้าใจว่าระบบหลังบ้านระบบ dashboard ตอนนี้สินค้าเราไปถึงไหนแล้ว tracking เป็นยังไง ผลลัพธ์คือเรา launch แค่ปีเดียวแต่ตัวเลขเราโตขึ้น 2 เท่า 3 เท่าเราก็มีทีม MyCloud เนี่ยที่มาช่วยในการ support